แล้วพี่สมัครทุกอย่างให้เหมือนเดิมพี่จะโหลดก็ได้โหลดมาก่อนก็ได้โหลดโดยการพี่ก็โหลดจากเครื่องที่เครื่องเก่านะครับไปใช้ได้เหมือนกัน อ่าใช่ครับได้เหมือนกันครับ ก็คือง่ายๆคือพี่ก็เอา ID เดิมอ่ะ ID ของเดิมที่พี่มีอยู่น่ะพี่ไป login ที่เครื่องใหม่ แล้วพี่ก็ login เข้าไป
แรกที่นักพัฒนาเกมไทยท้าทายเวทีเกมโลกด้วย Third Person Shooting คุณภาพระดับ Triple A หนึ่งเดียวของไทย
สวัสดีครับผม สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับ เป็นงานแถลงข่าวเกมนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในวงการของเกมไทยในวันนี้นะครับโดยวันนี้ผมปอนันทชัยนะครับเป็นพิธีกรจากรายการ Five Live แล้วก็ดีเจจากคลื่น 91.5 FM นะครับ รับหน้าที่ในการดำเนินงานในวันนี้ครับผมแล้วก็เองเนี่ยจริง ๆ แล้วในประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็มีการผลิตเกมออนไลน์สู่ตลาด อยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ด้วย คำวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่บอกว่า ภาพยังไม่สวย เทคโนโลยียังไม่พร้อม ฟีเจอร์ต่างๆของเกมยังไม่น่าสนใจพอเนี่ยนะครับผมก็ทำให้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่หลายๆคนเนี่ย สนใจเกมออนไลน์ของประเทศไทยของเราเองเนี่ยน้อยลงไป แต่ด้วยกระแสนะครับที่เกมออนไลน์ต่างๆเนี่ยของประเทศต่างๆ ที่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากจีนเกาหลีรวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ผมก็คงพูดว่าเป็นบริษัทเล็กๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าบริษัทเล็กๆ คงไม่สามารถผลิตเกมออนไลน์ดีๆได้นะครับ คงต้องพูดว่าเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งดีกว่านะครับ ที่เขากำลังซุ่มนะครับ มองว่าตลาดเกมออนไลน์เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีเกมไทยดีๆนะครับ เข้าไปสู่ตลาดของเกมคนไทยบ้างนะครับ ก็เลยซุ่มนะครับแล้วก็ศึกษาตลาดโดยตลอดมานะครับ ก็ทำเกมออนไลน์ขึ้นมาเกมหนึ่งนะครับ ก็เราบอกว่าเกมเนี่ยจะสามารถเป็นอาวุธสำคัญนะครับ ที่จะไปต่อกรกับเกมของต่างประเทศได้นี่คือเกมจากบ้านเรา
ก็ได้มีส่วนที่เข้าไปอยู่เบื้องหลังการทำเกมดังๆ หลาย ๆ เกมให้กับสตูดิโอที่มีชื่อเสียงระดับโลก
ฮะ
อย่างเช่น
อืม
EA หรือว่า Vivendi THQ นะคะหรือว่า Redfire ซึ่งตัวอย่างเกมก็จะเห็นตามภาพที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
อืมครับผมซึ่งพูดถึงจริงไวรัสสตูดิโอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นน้องใหม่ในวงการเกมแล้วถ้าสมมติว่าจากประสบการณ์ทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในจอเมื่อกี้นี้คืออะไรครับต้องให้พี่ๆทั้งสองอธิบายให้ฟังแล้วล่ะครับผม
ที่เห็นอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเมื่อเราเป็นมือรับจ้างมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเรามีทักษะที่พอละที่เราจะเริ่มทำอะไรอะไรของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สร้างเกม KIA เนี่ยขึ้นมา ซึ่งเป็นเกมออนไลน์ Third Person Shooting ระดับกราฟิกที่เรียกว่า Triple A เกมแรกของประเทศไทยนะคะทำโดยคนไทย
ครับ
โดยที่เรา base การทำเกมเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มาจากการใช้ซอฟต์แวร์การทำเกมที่เรียกว่า Unreal Engine นะคะ
ครับผมก็คือ KIA ย่อมาจาก Kill in Action นั่นเองนะฮะ Kill in Action ฟังดูแล้วมันเป็นเกมที่เป็นชื่อฝรั่งด้วยแต่ว่าเป็นเกมคนไทยใช่ไหมครับเกมนี้
ใช่ค่ะ เราบอกว่าเกมนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นเกมของคนไทย 100% เพราะว่าเกมนี้ถูกผลิตขึ้นมาจากทีมงานคนไทยในสตูดิโอกว่า 40 ชีวิตนะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ละขั้นตอนเราก็เรียกว่าเราพยายามใส่ใจละเอียดทุกฝีเข็ม <laughs> ที่ลงไปในเกม
ครับ
เพราะว่าเราต้องการให้ออกมาเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเกมเกาหลีหรือเกมจีนดังๆในตลาดบ้านเราได้อย่างเต็ม
อ่าฮะ
ในบ้านเราเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นแต่เกม Third Person Shooting หรือเห็นแต่ถ้าอธิบายง่ายคือเห็นมือแล้วก็เห็นเป็นตัวแต่ตัวปืนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทางเกมของเราเนี่ยจะมุมกล้องจะมาทางด้านหลัง จะสามารถมองเห็นได้ในลักษณะครึ่งตัวนะครับ ทีนี้ มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงก็คือข้อได้เปรียบก็คือว่าเราสามารถที่จะมองเห็นอิริยาบถของตัวละครนะครับเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ตัวละครเข้าไปที่กำบังนะฮะแล้วทำการปาระเบิดออกมาหรือว่า
ครับ ครับ อืม
ทำการยิงออกมานะครับ ก็จะเห็นเราสามารถเพิ่ม action เข้าไปได้
ครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มอรรถรสอย่างหนึ่ง
อืม ครับก็เลยเลือกที่จะทำเป็น third person shooting
ใช่ครับ
อืมครับผมแล้วอย่างนี้เกมเมื่อกี้ที่เราดูกันจาก trailer ตอนต้นเนี่ยนะครับผมเหมือนไม่ได้เล่นเกมเหมือนดูแบบแอนิเมชันอะไร สักแอนิเมชันหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับพี่ฝนครับ
ก็เราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ <laughs> ก็คือว่าตรงนี้เป็นจุดประสงค์ตั้งแต่แรกที่เราตั้งใจทำออกมานะคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะทำ Product ออกมาแล้วบอกว่าเป็น just another shooter หรือว่าเป็น
อื ม
me too product ที่เข้ามาเหมือนกับเกมที่มันมีอยู่แล้วในตลาดเพราะทำมาแล้ว
มีอยู่แล้วครับผม อืม
เหมือนกับเขาแล้วเด็กเขาจะมาเล่นเกมเราทำไม ก็เล่นเกมที่เล่นที่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการสร้างความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพซึ่งเราก็
อ่าฮะ
ตอนนี้เราต้องบอกว่าเกม KA เนี่ย
ครับ
กราฟิกที่เอามาให้เห็นนี่เรียกว่าผ่านเกมออนไลน์ไปแล้ว
อืม ประมาณนี้ก็ได้
เป็นคุณภาพกราฟิกที่อยู่ในระดับคอนโซลออฟไลน์นะคะ ที่อยู่ในตลาดทั่วๆไปแล้วตอนนี้
ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมถาม
จุดเด่นของเกมนี้นะฮะจะเป็นลักษณะของการแบ่งคลาสนะครับ ก็จะแยกออกไปอย่างเช่นมีทหารที่เป็น medic หรือทหารที่เป็นเสนารักษ์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยรักษาเพื่อนที่เล่นกันอยู่ได้ แล้วก็มีหน่วย Assault นะครับ ก็คือเป็นเล่นกันเป็นทีมนะฮะทำการจู่โจมนะครับ วางแผนร่วมกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกทั้งเราปืนกลหนักนะฮะหน่วยปืนกลหนัก แล้วก็ยังมีหน่วย sniper นะครับ ซึ่งบ้านเราค่อนข้างนิยมการเล่น sniper พอสมควรเลยทีเดียว
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
4นะฮะ8,400 GT นะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นที่เหมาะสมจริงๆ ผมมองว่าส่วนตัวผมแนะนำเป็นประมาณ 8,600 GT นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด recommend จริงๆเลยนะฮะ ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไป แล้วตอนนี้ราคาค่อนข้างไม่แรงแล้วก็พวก 250 GTS อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นโลในเวลานี้แล้วนะครับ
ประมาณ 3,000 บาท
2-3,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็คิดว่าโดยมาตรฐานทั่วๆไปนะฮะสำหรับเกมที่ออกมาในตลาด ผู้เล่นนะครับส่วนมากจะอัพค่อนข้างอัพเครื่องนะครับตามเกมนิดนึงนะครับสำหรับเกมใหม่ๆเราตอนนี้เราก็วางแปลนไว้เหมือนกันสำหรับการปรับ option ไป low ไป high นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับเครื่องที่อยู่ในระดับล่างกับเครื่องที่อยู่ในระดับสูงสามารถที่จะเห็นเอฟเฟกต์แบบเต็มๆได้นะครับ ตัวนี้ที่ทดสอบให้ดูนี่เป็น 250 GTS สามารถปรับ high ได้เลยนะครับตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะรองรับตลาดได้กว้างพอสมควรแล้ว นะครับ
มีการรองรับการป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นไหมครับ
พูดถึงโปรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดถึงโปรตัวนี้เราก็วางแผนไว้ก่อนแล้วนะครับเรื่องของการป้องกันทีนี้ผมส่วนตัวผม ในฐานะที่เป็นคนทำการพัฒนาด้วยร่วมพัฒนาด้วยนะฮะเรามองว่าโปรเนี่ยหลุดออกมาจากทางเกาหลีหรืออะไรต่างๆนี้ทางนั้นเขามีการใช้ engine ของทางนู้นนะฮะมีอาจจะมีทางโปรแกรมเมอร์ที่อยู่ทำงานอยู่ทางที่นู่นเขามีการดึงข้อมูลอะไรกันแต่ว่าทางของเราเนี่ยแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่ผู้ที่มาคลุกคลีในบริษัทของเราก็คือจะไม่รู้ไม่น่าจะรู้โค้ดหรือการแก้ไขในส่วน Database ได้เลยนะครับ
เขียนไว้ซับซ้อนหรือไงครับ
ตรงนี้ค่อนข้างที่จะคิดว่าน่าจะลำบากสำหรับผู้ที่จะคิดว่าจะมาแฮ็กพอสมควรเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องมีความเข้าใจด้าน Engine Unreal ก่อนถูกต้องไหมครับ
อืม
เป็นพื้นฐานเลยทีนี้ถ้าเกิด แม้จะมีตอนนี้ผมก็ทราบนะครับว่าจะมีทาง UDK ที่ปล่อยมาฟรีก็จริงแต่มันไม่เหมือนกันนะฮะตัว Engine ตัว Unreal 3 ตัวเวอร์ชันเต็มเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่าค่อนข้างมากนะครับแล้วในการแก้เรื่องของ จำนวนกระสุนไม่จำกัดหรือว่าเล่นแล้วไม่ตายอะไรอย่างนี้ต้องไปถึง Database เลยทีเดียวแล้ว ข้อมูลเราค่อนข้างที่จะเก็บไว้เป็นความลับนิดนึงนะครับ
เนื่องด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้เป็นลักษณะเป็น dedicated server ซึ่งข้อมูลทุกอย่างจะถูก calculate แล้วป้อนมาจากเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะไม่ได้ใช้เป็นลักษณะว่าเป็น
ใช่ครับ
peer ที่ว่า client เป็นคน create ตัวห้องหรือว่าตัว เซิร์ฟเวอร์ cluster เองเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทุกอย่างจะถูกป้อนมาจากเซิร์ฟเวอร์หลักซึ่งทางเราเป็นคนควบคุมนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะแฮกเข้ามาค่อนข้างจะทำได้ลำบากพอสมควร
ถามแล้วว่าทำไมไม่ทำออกแบบเลย
อืม
ที่จะ close beta วันที่ 9 สิงหานี่น่าจะประมาณช่วงไหนครับเช้าเที่ยงบ่ายเย็นสายบ่ายเย็น
เที่ยงค่ะ
เที่ยงที่บอกว่าจะมีรับเพิ่ม 500 ID เนี่ยแล้วของเดิมอะครับมีที่แจกไปงาน TGS มีประมาณเท่าไหร่
1,500ค่ะ
1,500ก็คือรวมแล้วประมาณ 2,000 อันนี้คือแล้วนับรวมจากของ ID สื่อหรือยัง ใน 2,000 หรือสื่อแยกออกต่างหาก
เหมือนจะโกรธนะไม่นับรวมสื่อในร้อย
สื่ออยู่ใน 500 ที่เหลือไง
ก็เลยจะถามพอดีว่ามีแจกแบบไหมสมมุติถ้าจะขอไปแจกสัก50ไม่ได้10 20
เดี๋ยวมาตามกันหลังบ้านแล้วกัน
ได้ไหม
แล้วเรื่องของแพ็กเกจบัตรเติมเงินต่างๆ มีการกำหนดราคาไว้หรือยังครับว่าจะขายเท่าไหร่ แล้วก็ redeem เวลาเอามาแลกทีหน่วยเงินเป็นยังไงบ้างในเกม
ก็หน่วยเงินก็คือคูณ100นะคะจากจำนวนหน้าบัตรนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เราดีลไว้เราก็คุยไว้กับทางTrue อยู่แล้วนะคะที่จะใช้True Money Cash Card แล้วก็อาจจะมีการเติมเงินผ่านทางมือถือที่ร่วมกับ DTAC กับ AIS
อืม แล้วนะครับ แล้วจะคิดยังไงครับ หน้าบัตรจะเริ่มตั้งแต่กี่บาท
ก็เริ่มตั้งแต่50ไปถึง 1,000 บาทค่ะ
เมื่อกี้สังเกตดูในเกมเห็น HP ของตัวละครมัน regen ได้นี่คือในเซิร์ฟเวอร์จริงเป็นอย่างนี้ป่ะครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
หรือนี่เป็นแค่โหมดทดสอบ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
regen ได้อยู่แล้วครับ
ลาก
คืออยู่เฉยๆไม่โดนยิงก็เด้งไปปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
ใช่ครับแต่
แต่ตัวที่ไม่ใช่
ลากลาก
medic นะคะที่เป็นอาชีพอื่นเนี่ย HP จะ regenerate ค่อนข้างช้า
ใช่ครับ
นอกจากถ้าเกิดว่าถ้ามี medic เข้ามา heal ให้เนี่ยก็จะขึ้นแบบพืดพืดพืด3วิเต็ม
แล้วจะมีอะไร support กับทางร้านเน็ตบ้างไหมครับ
Support กับทางร้านเน็ตก็มีแน่นอนอยู่แล้ว คือตรงนี้เนี่ยเป็นโมเดลที่เราจะเป็นเจ้าแรกที่นำมาใช้ในประเทศไทยนะคะ คือการแชร์ profit ผลกำไรให้กับผู้ให้บริการทางร้านอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเกมของเราเนี่ยเป็นเกมที่เราเป็นเจ้าของ IP เอง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย publisher ทั่วไปนะคะที่นำเกมเข้ามาขายในตลาด เขาจะต้องแบ่งส่วนแบ่งที่เรียกว่า royalty กลับไปให้เจ้าของ IP ซึ่งตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30-40% พูดง่ายๆคือเขารับมา100นะคะ เขาก็ต้องคืนไปให้เจ้าของ IP 30-40 และไหนจะเป็นค่าใช้จ่ายของต่างๆ ที่เรียกว่า marketing หรือว่าค่าบัตรเติมเงิน customer service หรือ server อะไรพวกนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัว publisher เองเนี่ยคงจะเหลือกำไรอยู่ประมาณ 25% นะคะ ถ้าบริหารดีๆ แล้ว เขาไม่สามารถที่จะให้ margin เนี้ยถูกกินไปได้อีกแล้วนะคะ แต่ทางเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาไปคืนให้ใคร เพราะว่าเราเป็นเจ้าของ IP เอง ซึ่งเราก็มี margin ที่เหลืออยู่ 30-40% ตรงเนี้ยที่เราบอกว่าเราสามารถที่จะมาแชร์ให้กับ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ซึ่ง เราจะมีการจัดตั้ง เรียกว่าเป็น Member ID สำหรับร้านเน็ตต่างๆ สามารถ log on เข้ามาหาเราและซื้อ ตั๋วเติมเงินได้เนี่ยในราคา discount
อืม
แล้วซึ่งเขาก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างตรงนี้ไปที่เขาจะไปขายให้กับลูกค้าที่มาเล่นในร้านนะคะ
คาดว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงฮะจากร้านเน็ต
เราน่ะอยากให้ตอบรับดีๆอยู่แล้ว <laughs> แต่ Thailand Game Show นะคะ ก็คือมีเจ้าของร้านเน็ตมาติดต่อที่บูธหลายเจ้าเหมือนกันเขาก็โอ้รอบอกจะรอเอาเกมไปลงเขาก็อยากจะสนับสนุนเกมไทยด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เราทีมงานเราก็ปลื้มหายเหนื่อยกันไปเลยทีเดียว
ปีหน้าไปออกอีกไหมครับ Thailand Game Show
คือจะลดค่าบูธให้นะคะ
Client ประมาณเท่าไหร่ครับตัวเกมตอนนี้
ตอนนี้ประ
ที่เปิด GB นะครับ
มาณกิกหนึ่งครับ ถ้ากำลังดูอยู่ว่าถ้าบริหารดีๆอาจจะไม่ถึง ประมาณ 8 9 8 900
เราก็พยายามที่จะ optimize มันลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้ประหยัดที่สุดประหยัดที่ที่สุด
ครับ
เมื่อกี้สังเกตเห็นในตัวเกมมีการเก็บ EXP เนี่ยครับพอดีจะถามว่าอันนี้คือเก็บเพื่อยศเฉยๆหรือว่าปลดล็อก skill ด้วยหรือ คือเป้าหมายของการเก็บเลเวลในเกมเนี้เพื่ออะไรฮะ
เป็นเรื่องของนอกจากเรื่องของ skill แล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ ค่า HP อะไรต่างๆนะครับก็คือจะเหมือนกับเกมทั่วๆไปนะฮะนอกเอาไม่ใช่แค่ปลดยศอย่างเดียวเหมือนกับ Call of Duty นะครับก็คือ
หรือจะมีการปลดล็อกอาวุธขั้นต่อไปค่ะ
ใช่ใช่
เหมือนใช้ยศ
แล้วก็ ปลดล็อก skill แล้วก็ปลดล็อก point ที่จะไป up skill เรียกว่าไป up skill คล้ายๆมัน
ครับ
เกมเราเนี่ยเป็นการ combination ของ shooter กับ RPG ซึ่งตัวละครเนี่ย
ครับ
stat ตัวละครสามารถจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ จากการที่ผู้เล่นเล่นเข้าไปแล้วก็จะมี point สำหรับเหมือนกับ up สาย <laughs> up level บวก
ครับ
skill แล้วก็ perk ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ EXP เป็นตัวที่ใช้ up ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าผู้เล่นที่เลเวล1นะฮะมาเจอเลเวล99แล้วจะ
จะสู้ไม่ได้
สู้ไม่ใช่นะเราไม่วางแผนไว้ขนาดนั้นนะครับก็คือแน่นอนว่าต้องทำการสู้กันได้แน่นอนนะฮะเพื่อทำให้ผู้เล่นมาใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
แล้วผู้เล่นเติมเงินกับไม่เติมเงินต่างกันมากไหม
เราไม่ได้วางแผนไว้ขนาดนั้นเหมือนกันฮะก็คือช่วยได้ประมาณ 20-30% นี่ก็อยู่ที่ฝีมือของผู้เล่นด้วยนะครับส่วนหนึ่ง
คือเพิ่มอรรถรสบ้างนิดหน่อย
คือเรามองว่าผู้เล่นเติมเงินเนี่ยให้ได้รับความหลากหลาย
ครับ
มากกว่าการที่ว่าจะให้เป็นเทพอยู่ในเกม
ใช่
อืม
อย่างเช่นเราบอกว่าอย่าง เกมบางเกมเนี่ยบอกว่าถ้าคุณซื้อ armor ซื้อเกราะคุณก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้น 20% 30% เพราะฉะนั้นคุณโดนปืนอะไรยิงเนี่ย
ครับ
อืม
คุณก็จะคงทนกว่าชาวบ้านเขาของเราเนี่ยลักษณะว่าสมมติว่าถ้าคุณซื้อเกราะอาจจะบอกว่าเกราะเนี่ยเป็นเกราะสำหรับการปืนไรเฟิลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณโดนไรเฟิลยิงปกตินัดเดียวตายคุณต้องโดนไรเฟิลยิง2นัดแต่ถ้าคุณไปเจอปืนกลหนักผลกระทบต่อตัวคุณอาจจะเป็นเหมือนเดิม
อืม ฮะ ฮะ
อะไร